สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมดร.ติกะ ดร.พลังงานครับ ก็วันนี้ เรามีที่คุยค้างกันเอาไว้ ครั้งที่แล้วนะครับ ในเรื่องของ Life Safety นะครับ มันก็ New Normal เนาะ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่า ความปกติในยุคหลังโควิดเนี่ย เน้นไปในเรื่องของ Safety นะครับ Safety กับอะไรครับ ก็คือกับตัวคนเราเนี่ยแหละครับ เราไม่มีคนติดโควิดนะครับ แต่ว่า อะไรทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็ดูว่าสถานการณ์ในโลกตอนนี้มันก็ ยังไม่ถึงขนาดที่ว่า ปกติ นะครับ ชีวิตเราก็คงต้องเปลี่ยนไปเกือบหมดเลย ความปลอดภัยในชีวิตเราก็เช่นเดียวกันนะครับ โควิดเป็นอะไรที่ค่อนข้างเรามองไม่เห็นนะครับ เชื้อโรคนะ เพราะฉะนั้นพอเรามองไม่เห็นเนี่ย เราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเข้าร่างกายเราเมื่อไหร่ นะครับ ทางป้องกันที่ผมเคยคุยกันเอาไว้เนี่ย ณ ปัจจุบันก็คงต้องทำให้มัน sustainable หมายความว่าให้มันยั่งยืน นะครับ ในเรื่องของ การป้องกันที่ยั่งยืนเนี่ย ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของวัคซีน ซึ่ง คงต้องใช้เวลากับมันอีกพักใหญ่นะครับ เพราะว่าเราก็ต้องมีการทดลองที่เป็น clinical การทดลองที่เป็น clinical ก็คือทดลองกับคนจริงๆนะครับ แล้วก็ทำให้มันเกิดเป็นวัคซีน นะครับ ไม่งั้นถ้าบอกว่าโอ้อันนี้ ประเทศนั้นประเทศนี้ทำได้แล้ว ทำได้ ในระดับไหน นะครับ ในระดับ clinical ไหม นะครับ ดังนั้นบางคนก็บอกว่าโอ้ โควิดคงอยู่กับเราไปอีก เป็นปีนะครับ2 ปีแล้วแต่เราพูดไม่ได้ นะครับ ที่แน่ๆก็คืออยู่จนกว่า จะมีวัคซีน นะครับงั้นอีกอันหนึ่งที่จะทำให้ sustainable ได้ก็คือ ฆ่ามัน นะครับ คงต้องฆ่ามันก่อนที่มันจะฆ่าเรานะครับ ไม่งั้น มันก็จะต้อง ย้ำไปในส่วนของ การฆ่าเชื้อนะครับ การฆ่าเชื้อที่ยั่งยืนเนี่ย ก็คงจะหนีไม่พ้น ในส่วนของการสร้างคลีนโซน นะครับคลีนโซนหรือว่าเขตอากาศสะอาด นะครับ ในส่วนของเขตอากาศสะอาดเนี่ยมันก็ทำได้หลายรูปแบบมากนะครับ หลายรูปแบบมาก แต่ว่ารูปแบบที่เหมาะสมในตอนนี้ นะครับ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของ Air Ionize นะครับ หรือว่าการ ชาร์จประจุ เข้าไปกับอากาศ ซึ่งการชาร์จประจุเข้าไปกับอากาศเนี่ยก็มีหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลาสมานะครับ หรือว่าระบบไบโพล่าหรือว่า ระบบ ที่เป็น ตัว แผ่น ซึ่ง เมื่ออากาศผ่านแล้วจะเกิดการจับตัวของ OH นะครับ ประเด็นหลักก็คือ OH และประจุ นะครับ ออกซิเจน ไฮโดรเจน และประจุ ประจุก็จะมีทั้งประจุบวกและประจุลบ นะครับ โดยปกติเนี่ย เราก็มักจะใส่ประจุที่เป็นประจุลบเข้าไปในอากาศ นะครับ โดยใส่เข้าไปที่ออกซิเจนนะครับ ถ้าออกซิเจนเจอประจุลบ นะครับ ก็ อยู่กับ ความรุนแรงอย่างเช่นโอโซนเนี่ย โอโซนนี่คือออกซิเจน 3 อะตอมที่มีประจุลบ พอเป็นออกซิเจน 3 อะตอมที่มีประจุลบ สิ่งที่ เกิดขึ้นก็คือปฏิกิริยาที่เราเรียกว่าออกซิเดชันหรือปฏิกิริยาที่เป็นซูเปอร์ออกซิเดชัน นะครับ ซึ่ง ประจุลบที่อยู่กับโอโซนเนี่ยก็คือตัวที่เป็นปืนไปยิงฆ่าเชื้อโรค นะครับ เชื้อโรคก็จะเรียกว่าตัวแตกตายนะครับ ในมีการทดลองกับเรื่องของโอโซนเนี่ย ค่อนข้างเยอะและนานมากนะครับ เรามีองค์กรที่เรียกว่า International Ozone Organization นะครับ หรือว่า IO3A นะครับอยู่ที่อเมริกานะครับ ก็มีการทำเรื่องนี้มานานพอสมควรนะครับ อีก ส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของรังสี UV นะครับ รังสี UV การใช้รังสี UV ในการฆ่าเชื้อ ในอากาศ นะครับ แต่ว่า <coughs> ถ้าเป็นเรื่องของ UV เนี่ยมันก็จะมี 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือต้องมี contact time หรือมีเวลาในการสัมผัส นะครับ ซึ่งก็ UV นี่เรียกว่าอิ่มตัวละอิ่มตัวหมายความว่ามีการทดลองในเรื่องของ UV กัน <coughs> จนกระทั่ง มัน ไม่มีอะไรให้ทดลองแล้วครับ นั่นก็หมายความว่ามันอิ่มตัว ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนตรงเนี้ย การใช้ UV ก็แตกต่างไปจากการใช้โอโซนในการฆ่าเชื้อ หรือว่า การที่จะชาร์จประจุเข้าไปเนี่ยมันก็แตกต่างนะครับ นะแตกต่างมากนะครับเพราะฉะนั้นเราเมื่อเรา ต้องมี contact time นะครับต้องมี contact time นั่นหมายความว่ามีเวลาในการที่ให้แสง UV เนี่ยสัมผัสกับ ตัวเชื้อนะครับเชื้อถึงจะตายไม่งั้นเชื้อก็ ไม่ตาย นะครับ ในการทดลองก็มีการทดลองที่มหาวิทยาลัยมหิดล ทำไว้นะครับว่าที่ความเข้มของ UV ระดับ 254 นะครับนาโนเมตร นะครับตรงนี้ จะต้องใช้ระยะเวลาสัมผัสประมาณ 6 นาทีนะครับ 6 นาที ซึ่ง ถ้าอากาศเป็นอากาศที่ flow หรือไหลตลอดเวลา เช่นอากาศในแอร์หรือว่าอากาศ ในห้องซึ่ง มีการหมุนเวียนเนี่ย ระยะเวลาการสัมผัสเนี่ย ต้องใช้เวลาพอสมควรถึงจะฆ่าเชื้อได้ นะครับโอเค อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของพลาสมานะครับพลาสมา <coughs> การใช้พลาสมาเนี่ย คือการที่เราใส่ แยกน้ำไอน้ำในอากาศออกมา ก็จะเป็น H กับ O นะครับ O กับ H นะครับ OH เนี่ย จะมีประจุ ชาร์จเข้าไปนะครับ ก็คือไฮโดรเจน จะมีประจุบวกและออกซิเจนจะมีประจุลบ นะครับ เพราะฉะนั้น ประจุเนี้ยมันก็จะไปทำปฏิกิริยาเพื่อให้เกิดการ จับตัวของสารที่เป็น OH หรือกลุ่มของไฮออกไซด์นะครับ ในกลุ่มไฮออกไซด์เนี่ย นะก็จะเป็นกลุ่มของยาฆ่าเชื้อนั่นเองนะครับ นะส่วนบิดก็เช่นเดียวกันนะครับแต่บิดเนี่ยไม่ทำ กับ H แต่ทำกับ O อย่างเดียว บิดเป็นกระบวนการซึ่งแยก ออกซิเจน2อะตอมออกมาเป็นออกซิเจนอะตอมเดียวก็คือออกซิเจนกับออกซิเจนแต่ใส่ประจุลบ กับบวกเข้าไปในออกซิเจน นะครับเช่นเดียวกันครับเมื่อมันมีประจุมันก็จะสามารถไปทำปฏิกิริยากับ ไอน้ำในอากาศได้แล้วจับตัวเป็นไฮออกซีหรือไฮออกไซด์ก็เป็นยาฆ่าเชื้ออีกเหมือนเดิม นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ก็คือการที่จะสร้างการฆ่าเชื้ออย่างยั่งยืน นะครับนี่ก็คือเรื่องราวของ การป้องกันนะครับการป้องกัน เชื้อในอากาศนะครับซึ่งก็มีอยู่ประมาณ 3-4 วิธีเท่านี้นะครับ โอเคครับก็พบกันใหม่ใน ครั้งหน้านะครับกับผมดร.ติกา ดร.พลังงาน นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันนะครับขอบคุณครับ